ของไทยของไทยอะไรเีย้ว้วฮ้ยมีส้มด้วยอะไรเนี่ยดอกพีดอกบัวด้วยเฮ้ยมีชมพูด้วยมีชมพูด้วยอะเฮ้ยของไทยอะพี่อะไร้งไว้แถวนี้มาวะด ของใครอ่ะเนี่ยจะเข้าตัวกูะเนี่ยเฮ้ยมีบวอมอะไรด้วยมีดอกบัวด้วยฝากให้เพื่อนผู้หญิงหรือใจหญิงของคุณเพื่อแต่งแต่งโมเอาแต่เอาเอาแต่งโมแล้วด้วยเพื่อทําการลอยดอกบัวนะอัถราพตามที่เข้าสมาธิและมีโวงกิตมาล้อมคอยทำสวดตั้งแต่ตนจนจบรอบดอกบัว ตามที่เขเขียนไงตามที่เขาเขียนและอธิษฐานถึงคุณแต่งงสิ้งต้นดอกและพวงอะไรสี่พวงไห้ลอยก่อนเพื่อขอขอ,ขอ,ข,อขออมาการทำผิดบาปแต่เทวดาเทวีผู้คุ้มกองแม่น้ำแถบนี้ครับเอยมีเบอร์โทรด้วยเป็นผู้ไม่ประสงออ,ออกนาเป็นผู้ภาวนาไม่ประสงออกนามแสดงตัวตนครับขอรักษาความลับเพื่อนพี่ด้วยครับ แต่ให้เบอร์โทรนะมีเบอร์โทรอ้าวนี่อ๋อเอ้ยนี่ผมเห็นตั้งแต่เช้าแล้วนะถุงนี้ยของใครก็ไม่รู้นะกินส้มเนี่หา้ออะไรกินเอขาบอกว่าให้ทำอะไรบ้างนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าถึงฮิปโปถึงฮิปโปหรือเพื่อนคุณแตงโมจริงๆมีบทด้วยโอ้มีบทด้วยงั้นก็เดี๋ยวทำให้เขาหน่อยแล้วกันนะ ทวงค่าขอเดชะพระนามแด่พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าสมควรที่ดูากกายาปรวเลยหลา,ายหลายมีหลายเฮ้ยนี่อะไรเหรอรับรักทุกคำมโนโมมไปที่บ้านพาสงสัยคลิปไปดูตัดคลิปไว้เฟซบุ๊กนี่มีเฟซบุ๊กด้วยอ่ะมีเฟซบุ๊กนี่ด้วยนะ หากสงสัยคลิปให้ไปดูที่เฟซบุ๊กนี้นะครับเฟซบุ๊ก